สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง ดูแล้วรวยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลง หวยรัฐบาลไทยให้นะครับ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 นะครับ 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ งวดที่แล้วก็ผิดแต้มหนึ่งงวดนี้คงเข้านะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ให้ไปสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ เดี๋ยวจะลง 3 ตัวบนให้อีกคลิปหน้านะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ คำเตือนให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ให้ไปสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบ ก็ผ่านก็เลื่อนไปนะครับ ผมก็ลงให้ตามสูตรนะครับ เป็น2ตัวล่างตรงๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ทั้งหมดมี6ชุดนะครับ ทั้งหมดมี6ชุด มี 2 1 2 4 2 6 9 4 9 6 9 1 นะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นๆให้นะครับ แดดก็ส่องนะครับ แดดส่องเข้ามาต้องโทษทีด้วยนะครับ ชุดเน้นๆก็จะเป็น 26 นะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับทำที่ทำงานนะครับ มี 2696 นะครับ แล้วก็ 24 นะครับ 3 ชุดเท่านั้นนะครับ อยากจะรู้ว่าตัวไหนเด่นหางเดียว เดี๋ยววงกลมให้นะครับ หางเดียวเน้นสุดๆนะครับ สำหรับชุดเน้นๆหางเดียวก็จะเป็น 96 นะครับ เด่นสุดๆ 96 ขอให้มีโชคทุกท่านนะครับ อย่าลืมดูคลิปสั้นให้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีแนวทางดีๆมาลงให้ ในงวดหน้านะครับ เดี๋ยวจะไปดูคลิป 3 ตัวบนตรงๆให้นะครับ คลิปต่อไปนะครับ